1 นาทีกับกปถ.
ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน ส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก กรมการขนส่งทางบกห่วงใยประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 จึงขอให้ผู้ประกอบการขนส่งผู้โดยสารจัดให้มีมาตรการคัดกรองผู้โดยสารและตรวจวัดอุณหภูมิทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสภายในรถภายในสถานีขนส่งโดยสาร เช่น ราวจับบริเวณประตูรถหรือบันไดที่นั่งช่องจำหน่ายตั๋วบันไดเลื่อนปุ่มกดลิฟต์และห้องสุขาทั้งก่อนและหลังให้บริการ และจัดให้มีจุดให้บริการล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล หรือน้ำยาฆ่าเชื้อโรคสำหรับผู้โดยสารล้างมือก่อนขึ้นรถและจุดบริการภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารทุกครั้งเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม